เอาละครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนาย Accelerator นะครับ วันนี้ก็อยู่กับการขาย ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งซึ่งราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เป็น ไอ ดี Level เจ็ดสิบห้า นะครับ มีเพชรอยู่ เก้าร้อย แล้วก็มีทองอยู่ล้านห้านะครับ ซึ่งไอ้เพชรเนี่ย ถ้าเขาล็อกอินไปจนครบนะครับ ก็จะได้เพชรมาอีก สองร้อย นะครับ ก็จะเป็นมีเพชรอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ นี่รับเพชรจากตรงนี้ขาดขาดการ์ดไปแค่สองใบนะครับ โอเคประมาณนี้นะ โอเค ไอ ดี ราคาโหดขนาดนี้ก็ต้องมีของดีไม่มากก็น้อยนะครับ <laughs> โอเค เรามาดูการ์ดกันนะครับ ก็คือมีเทพีมิวใส่จี้เต็ม เอ้ยอัญมณี แล้วก็อลิชว่ายน้ำ สาวน้อยจินนี่ ยุนอา ซามูไรเลน่า เบียทิเซ่ จิฮิโร่ ดาร์คซุดยังมีนะครับ ดาร์คเซเฟอร์ ดาร์คเล็กซี่ ดาร์คเคนเนน ดาร์คไคก็มีครับ ก็คือมีการ์ดอยู่ทุกสายเลยนะ ไอ้พวกการ์ดนักร้องก็มี ไวอลิสก็มีนะครับ อ่า เป็นการ์ด เรียกได้ว่าการ์ดไม่ขาดครับ ขาดตัวเดียวคือการ์ดเอลเลียนะครับ อ่า เรียกได้ว่าการ์ดไม่ขาดนะครับ แล้วก็มีหมวกคุมเต่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอาทิน่าไม่เป็นไร แต่ว่ามีหมวกคุมเต่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ๋งกว่าอาทิน่าเยอะนะครับ เพราะสามารถเอาไปใช้กับตัวละครอื่นได้นะครับ นะ เอามาใช้กับเทพีมิวนี่โหดเลยนะครับ โอเค การ์ดตัวละครส่วนใหญ่ใส่จี้สีเขียวกันเต็มแล้วนะครับ ถือว่าโหดมากนะ การ์ดนี่ครบจริงๆผมพูดเลยเพราะว่ามีสายเดินเยอะ สาย double สายบิน สายที่แพงประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ลูกเต๋าเนี่ยก็เป็นลูกเต๋าล่าสุดแล้วนะครับ แล้วก็ถ้ามีลูกเต๋าใหม่มาก็ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องห่วง สามารถซื้อได้ด้วยทองนะครับ โดยไม่ต้องใช้เพชรเลย พอเลเวลเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ โอเค เรามาดูหัวใจสำคัญของเกมนี้กันก็คือจี้นะครับ จี้นี่แน่นอนครับ หมวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่รีวิวไม่ได้ครับ แล้วก็จี้บินด่วนนะครับ เป็นจี้ที่ถือว่าดีมากๆครับ แล้วก็จี้อีกจี้หนึ่งจี้อีกจี้หนึ่งที่หายากมากๆก็คือจี้แบบแปลนนะครับ แต่ว่ายังอัพไม่เต็มก็ไม่เป็นไร แค่มีจี้นี้ก็เกินพอแล้ว เพราะว่าเป็นจี้โหดนะครับ สำหรับเป็นจี้คีย์จี้หลักของตัวละครบางตัวอย่างเช่นไดอาน่า ผู้กองไดอาน่าในด่านสมรภูมิรบนะครับ ไอ้ด่านสมรภูมิรบเนี่ยถ้ามีไดอาน่าแล้วก็มีอุปกรณ์เขียนแบบถือว่าโหดมากครับ ผมผมอยากมีอุปกรณ์เขียนแบบมาก ตอนนี้ผมไม่มี ถ้ามีผมจะโหดมากนะครับ ทุย อาจจะโหด หรืออาจจะไม่โหดนะครับ โอเค เราจะมาดูออฟกันนะครับ ออฟก็มีหมี ออฟดูด สร้อยคอ สลายการป้องกัน อ่า ตั๋วทองด่วน ทอย double สามครั้งจะมีโอกาสเที่ยวรอบโลกนะครับ น้ำหอมมีออฟการ์ด ส่วนจี้นี้ก็มีป้องกันการโจมตีนะครับ ใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าเนาะ เปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่า แล้วก็จี้บัตรเชิญ ออฟได้รับค่าก่อสร้าง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นออฟหายากที่หาง่ายที่สุดนะครับ มันเป็นหนึ่งในออฟหายากที่หาง่ายอ่ะเออ <laughs> ก็ดีก็ดีถือว่าดีครับ เพื่อชาวินเทจขโมยมาเบิล นาฬิกา เอ้ย ละครละครทัง การ์ดดวง ตัว ซี อี โอ ขโมย marble สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ก็จะมีประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับ เป็นออฟหายากที่มาอยู่ใน ไอ ดี นี้หมดเลยนะครับ ถือว่าดี ถือว่าดีมากครับ โอเคครับ ผมบอกเลยนะว่า ไอ ดี เนี้ยเป็น ไอ ดี ที่รวมจี้แรสามแรเอ้ยสามจี้ ก็คือจี้หมวกนักแข่ง อุปกรณ์เขียนแบบ แล้วก็จี้บินด่วน จี้สามจี้เนี้ยถือว่าเป็นจี้หายากนะผมว่า แต่จี้บินด่วนอาจจะหาง่ายสุด แต่สองจี้เนี้ยโคตรหายากเลย ไอ ดี ไหนที่มีสองจี้นี้พร้อมกันอ่ะถือว่าโหดแล้วนะครับ โหดมากนะครับ ก็สำหรับ ไอ ดี นี้ก็ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักแชทผมได้ที่ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมเปิด Facebook ให้ดูนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะครับ ลองเทียบเทียบกันดูกับ ไอ ดี ก่อนหน้านี้นะครับ ไอ ดี สี่พันห้าร้อย อันนี้ก็ สี่พันห้าร้อย เหมือนกัน แต่ว่าของจะต่างกันนะครับ อันนี้คือจี้มาเต็ม การ์ดมาเต็มนะครับ ขายแค่การ์ดเอลเลียนะครับ เท่าที่ผมมองดูนะครับ โอเค ซึ่งการ์ดเอลเลียผมมองว่า เดี๋ยวก็มีอีเวนต์แจกมาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับไดอาน่ากับเทพีมิว ที่มีอีเวนต์แจกมาเรื่อยๆนะครับ ของในคลังเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ดนะครับ ก็เหมือนกับใครหลายๆคนที่มีแต่การ์ดนะครับ อึ๊บ นี่ครับ Facebook ผม ถ้าใครสนใจก็เข้ามาทักแชทผมได้เลยนะครับ วงศกรชินอ้วนเนี่ย ทักแชทผมบอกว่าพี่ครับผมสนใจ ไอ ดี ต้องบอกด้วยครับว่า ไอ ดี ไหน เพราะว่าผมไม่รู้ ผมขายหลาย ไอ ดี ผมไม่รู้ว่าผมว่าน้องจะซื้อ ไอ ดี ไหน ก็ภาพมาให้ดูหรือว่าก๊อปลิงก์มาให้ดูก็ได้ ลิงก์ YouTube อะครับ หรือบอกว่า ไอ ดี ไอ ดี ราคา สี่พันห้าร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ นะ บอกผมด้วยนะว่าบางคนบอกว่าพี่ผมอยากซื้อ ไอ ดี แต่ไม่บอกว่า ไอ ดี ไหนผมก็ไม่รู้ แล้วเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือผมงงมากนะครับ ก็โอเค คงจบกันแล้วกับการขาย ไอ ดี นี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักแชทผมมานะ ผมอาจจะไม่ค่อยตอบนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ แต่ว่าจะทยอยตอบแน่ๆนะครับ บางคนอาจจะช้าประมาณ สามสี่ วัน อันนี้ขอโทษจริงๆนะครับ ไม่เห็นจริงๆ โอเคครับ ก็จบแล้ว แล้วก็ถ้าใครที่จะฝากขายนะครับ ขออ่าขอฝากไว้ว่า ผมไม่ได้ทำงานให้ใครฟรีนะครับ ผมเก็บตังค์ด้วยนะครับ แล้วก็ผมไม่ค่อยว่างทำให้ คนขอเยอะเหลือเกิน ผมก็เลย แต่บางคนผมอาจจะไม่รับ หรืออาจจะบอกให้รอคิวนานๆหน่อย นานเป็นเดือนนะครับ ใครรอไม่ได้ก็ไม่ต้องขาย แต่ใครรอได้ก็ อ่า ก็รอต่อไปนะ คือผมไม่ไม่ว่างจริงๆนะครับ โอเค บายครับ